มาถึงสยามพารากอนนะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนเข้ามาที่หอชั้น ห้า ได้เลย ก็จะเจองาน Amazingthailand แล้วนะครับ หลังจากนั้นเดินเข้าไปที่จุดพี่ๆพนักงาน แล้วก็เขาจะเขียนหมายเลขของเราให้นะครับ หลังจากนั้นพอได้หมายเลขแล้วเข้าไปซื้อจุดตรวจ ห้าสิบ บาท หลังจากนั้นพอเราเดินเข้าไปสักพักก็จะเจอพี่ๆพนักงาน พอเข้ามาที่หอแล้วนะครับ เราเจอพี่ๆเขาที่เป็นพนักงานที่สำหรับตรวจ เอ ที เค ให้เราเลยนะครับ หลังจากนั้นพี่ๆเขาก็เลยจะให้ถอดแมสครึ่งหนึ่งแทงเข้าไปในรูจมูกเลย เขาบอกไม่เจ็บนะ จั๊กจี้นิดนึง หลังจากนั้นพอได้ผลแล้วพี่ๆเขาจะใส่ซองให้เราอย่างเรียบร้อยเลย แล้วก็แนะนำวิธีการหลังจากที่เราตรวจเสร็จแล้วนั้น เขาจะแนะนำวิธีการไปรับบิบตรงไหนต่อถ้าผ่าน อ่า ไม่ติดเชื้อไม่ติดโควิดนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วนั่งรอแล้วให้ครบเวลาตามที่พี่เขากำหนดนะฮะ นี่ฮะ พี่ๆเขาที่มานั่งรอก่อนพวกเรา อ่า เขาจะมีจุดนั่งรอฮะ เยอะเลย โอเค ไม่ต้องเหงากันเลย หลังจากนั้นไปจุดต่อไปกันได้เลยครับ พอเดินไปถึงปุ๊บเนี่ย เดินตามพี่ๆเขาไปเลย นี่แน่ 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 น่าจะไปจุดที่ผ่าน เอ ที เค แล้วนะครับ อ่า รอต่อแถวสักครู่นะ อ๋อ โอเค หลังจากนั้นพี่ๆเขาก็ดูว่า โอ้ ผ่านแล้วไปที่จุดต่อไปกันได้เลย จากนั้นเราก็เข้ามาที่จุด เอ ที เค Pass นะฮะ ก็คือว่าพี่ๆเขาน่าจะดูผลแล้วก็ทำการรัดข้อมือให้เราเลยนะ อ่า เขียนหมายเลขของเรา ปั๊บ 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 เรียบร้อย หลังจากนั้นพี่เขาบอกว่าห้ามถอดนะ ใส่อาบน้ำได้เลย โอเค ใส่จนถึงวันงานจนกว่าจะแข่งเสร็จนะครับ อ่า ถ้าใครไม่ติดไปไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับ นี่ได้แล้วนะฮะ อ่า โอเค หลังจากนั้นพอเราผ่านจุด เอ ที เค แล้วเราเดินไปกันต่อเลย เดินไปนี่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 ได้หมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินไปจุดต่อไปก็คือน่าจะเป็นจุดที่รับบิบนะฮะของตัวเองนะฮะ คือ Race Pack นะฮะ อ่า ก็คือนะเช็คหมายเลขปั๊บปั๊บปั๊บดูข้อมูลตรงปุ๊บเข้าไปเลยครับ อ่า ว่าจะรับอะไรปุ๊บพอยื่นบัตรประชาชนไปหนึ่งใบกับใบที่เขาเขียนหมายเลขให้ เออ ผ่าน เอ ที เค แล้วขอดูหน่อย เช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บอกเลยว่านี่แจกเจลมาหนึ่งชิ้น โอเค หลังจากนั้นพี่ๆเขาจะเช็คว่า เฮ้ย บิบหมายเลขอะไร รุ่นตรงไหม อายุเท่าไหร่ อ่า ระยะไหนที่เราลงกันนะฮะ อ่า รอสักครู่นะฮะ พี่ๆเขาก็ไปหาบิบมาให้ นี่ พอได้บิบแล้วนี่เขาพี่เขาจะตรวจความพร้อมอีกทีว่า หมายเลขตรงไหมติดผล เอ ที เค ไว้ให้เรียบร้อย ไว้กับตรงบิบเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นแปะแปะแม็กให้เรียบร้อย ติดแน่นไปเลย วันจริงน่าจะเอาไปคู่กันนะ ผมว่านะ เอาไปด้วยกันทั้งหมดแหละ ดี เอาเยอะไว้ก่อน อ่า โอเค หลังจากนั้นเราก็ได้บีบเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะเดินไปรับเสื้อกันเนาะ เราเขียนไว้ในตอนสมัครว่าเสื้อได้ไซส์อะไร ก่อนจะรับเสื้อเขาน่าจะเช็คบีบก่อนนะว่าชื่อตรงไหม โอเค ตืด ชื่อตรงตรวจเช็คเรียบร้อย หลังจากนั้นเดินไป น่าจะไปรับเสื้อนะ ตามไซส์ที่เราได้ระบุกันไว้ตั้งแต่ตอนกรอกใบสมัครแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นไซส์ M โอเค หลังจากนั้นรับเสื้อเรียบร้อยก็ถืออ่านเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็เราก็มาวางกันที่โต๊ะตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจความเรียบร้อยว่าเราขาดเหลืออะไรไหม โอเค ได้ bib ได้เสื้อนี่ ห้า เค สิบ เค ยี่สิบเอ็ด เค และ สี่สิบสอง นะฮะ โอเค ได้ bib แล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นเดินช้อปปิ้งต่อได้เลยนะครับ โอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเจอกันวันแข่งนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน
I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.